สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่วัดโบสถ์ราษฎร์ศรัทธามาฝากคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านนะคะ
หนึ่งสามจำไว้
งวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็มาช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะ มองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางซึ่งกันและกันค่ะ
ของหลวงตาก็มีเจ็ดกับศูนย์ได้อยู่ เจ็ด
เจ็ดสองห้า
สองห้า แต่หลวงพ่อหน่อยคนก็ไม่อยากแต่เขากลับไงกลัว เจ็ดสองศูนย์ สองห้า ตัวไม่ชี เรามันไม่เป็นคนบ้า มันไม่
มาช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะ มองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ คุณผู้ชม ส่วนตัวนะคะที่แอดมองเห็นมีเลขห้าหกแปดแล้วก็เจ็ดนะคะ
ตรง
เคยมาอย่างนี้ตอนต้นเครื่องสำอางมาให้แม่กันเต็มเลย
อืม มาถูกแล้วก็เอามาถวาย
ก็ถูกได้ไหมหลักลาแต่เขาไม่เห็นนะมากันคงมาไม่ได้นะ
อืม แล้วเขาได้ได้จากเลขที่นี่ใช่ไหมอ๋อ
ได้ได้จากนี่เขาเขาดูในเนี่ยเขาดูในทีวี
ไม่ยังไม่สี่สิบ
ได้ก็ไม่คุ้ม
อืมแทนตัวอื่นได้เยอะ
ไอ้ไอ้นะ แถวอยุธยาแถวนี้ใกล้ๆที่เขามากัน เขาได้ก็ตรงในอ่างตรงแม่ด้วย มาผสมผสานกัน เขาก็ได้กันนะมันไปตรงเลขดังเขา
แล้วแม่ติดตามใช่ไหม
เขา น่าเชื่อถือนะเขาไม่ได้เป็นพระนะ
หกหนึ่งสี่
เออวันที่แล้วหนึ่งสี่
กับ
หนึ่งสี่กับศูนย์สามจำไว้เออข้างหน้าจะเป็นตัวนี้
หกหนึ่งสี่ศูนย์สาม
มองไม่เหมือนกัน วันที่แล้วมีคนก็มีเลขสองอยู่แล้วใช่ไหม ไอ้ที่ถัดมาบางคนมองเป็นหกบางคนมองเป็นเจ็ดกับศูนย์
จะดวงคนบางทีมอง
อ๋อแล้วแต่ดวงคน
มองกันห้าอืม
แล้ว เขาก็ถูกกัน
ใช่ใช่ แล้วก็ดวงคนจะดูออกเป็นเลขอะไร
ทีวีนี่แหละ